คนละไม้คนละมือฮะช่วยกัน
ปลาอะไรเนี่ย
อ๋อปลาตะเพียนครับ ตะเพียนเอามาให้ลุงพลป้าแตนเป็นเจ้าภาพเป็น อ่าเนี่ยปล่อยนะครับที่หนองสระนี่ครับ ปล่อยเรามาเริ่มต้นใหม่เราก็ปล่อยปลา เป็นการเริ่มต้นที่นี่
สักพักเราก็จะปล่อยพี่มานาลงสระ เป็นการเริ่มต้นที่ดี ผมว่าน่าสนนะ
แบ่งเบาภาระกันจะได้ไม่เหนื่อยมาก
เราไปช่วยช่วยกัน
เรียกกันเอามีส่วนร่วมคนละจอกสองจอกจอก
กระเป๋าเปลี่ยนหมดเลย
ไม่ไม่ไม่บอก เขาตกน้ำจะไปไม่
อะไรใบไม้โอ้ยใครก็เพิ่งซื้อมาดิล่ะ
เอ้า แตก
ค่อยๆเกลี่ย
เออเพิ่งซื้อมาเองเหรอตกน้ำสูงเลย
แตก
มีทุกอย่างแต่ชา มาทำขี้เป็ดเลยชา
เอาตักได้ยังตุ้มตาม
มันได้แล้วอีกรอบหนึ่งดี ปาดปาดออกให้หมดเลยไม่ปาดออกให้หมด
ตุ้มตามเล่นนะตอนนี้นะ
โอ้ยบังกล้องเจ้าของตัวนี้
ใส่ไปใส่มามา
โอ้
แดงมา ตักคุ้มนะ ของคุณดิ
อันนี้นะ
เออเออเอาให้ลูก
ดันให้หน่อยข้างใน
โอ้
ฟิตฟิตเครื่องฟิต
แดงมา
นู่นนู่นฝั่งนู้น
หยิบแดง
ดูนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
มันไม่ได้แล้วลุงต้องผสมไม้
เอาใต้ใส่ได้ไหม เอาแบงแบงแบงมา เอาไอ้นี่ใส่เอาใส่ดีกว่า นั่นปูนขาว
ผสมมาแล้วมันแล้วมันแล้ว
ได้ไม่เป็นไรครับหน่อยเดียว
มาเอาแบงมาแบงมา ไปปาดข้างใน นี่เอาปลาไปปล่อยดินี่ นี่ เอาปลาตะเพียนไปปล่อยที่ป่าไป เดี๋ยวอากาศออกซิเจนในถุงมันจะหมด เดี๋ยวปลามันจะนอกน้ำ
สีเหลือง
สองพันตัวนะครับมานะมานะ มานะมาให้ข้อมูลหน่อย
จะไปปล่อยปลา
มานะมาให้ข้อมูลหน่อยอะไรยังไงเนี่ย
ปากเลยปากเลย แบบสมบูรณ์ก่อน
เอามาจากบ้านปลาครับผม เพิ่นบอกว่า
ร้อยละเท่าไหร่
ปล่อยปลานะคะ
แปดสิบตัวละแปดสิบตังค์
ตัวละแปดสิบสตางค์
แต่ว่าเราสั่งแต่หนึ่งพันบาทมาส่งที่นาเลย
แล้วอันนี้เท่าไหร่
น้ำมันเยอะลองดูถังเดียวก่อน
พันหนึ่งแล้วทำไมพี่ได้ถึงส่งเองอ่ะ
คอยบ่ฮู้แล้ว
เจ้าไปเอาเองแล้วเต้
คอยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาส่งนะครับเพิ่นเพิ่นได้หูเขาบอกว่าเพิ่นมาส่ง ตัวจังซี่กัน
โอเคเดี๋ยวไปปล่อยปลาก่อน เอาหันมาค่ะปลาเบิดแล้วบัดนี้ ต่อกันเลยนะคะตอนนี้พี่เขาเดินไปทำอะไรกัน
ก็ต้องรับเลยครับป้าไปทำแบบ
พี่เวลาเอาปูนนี้มาถังหนึ่งก็ได้
ปูนยังทราบไหมบอกครับ
เปิดปูนสาบปูนอะไร
ปูนก่อครับ
ปูนอันนี้ปูนก้อน
ก่อด้านนี้ดันไว้ก่อน
ตัวนี้ทราบนะตัวนี้
อันนั้นปูนฉาบ
โอเคโอเคได้เฮ็ด
แต่ไหนก็ถ่ายคลิปเข้าแม่ปลาไม่ปล่อยนะ
ไปแล้วเอากล่องไปแล้วดิ
บอกช่วยดันด้านนี้
นี่ นี่ฮะ เรามาเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ครับทุกคน เรามาปล่อยปลานะครับ
ผมเอาเท้าแตะได้ไหม เอาเอาอะไรแตะข้างหลังผมนี่
ให้พี่น้องยูทูบเบอร์ช่วยกันปล่อยครับทุกคน
หลายคนสับลาวที่ได้บ้างแก้ปากถุงเรื่องยาก
ได้ไปแล้วบอก
มันยืนสับลาวอยู่ใช้ได้ยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วมันก็ไม่ได้พอเลย
ป้าแตนก็ปล่อยให้เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ปล่อยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ปล่อยพี่มานาลงน้ำได้เลย
ให้มันโตนะโอ้สวยงามภาพนี้มันแล่นออกจากถุงไป
โอ้ บัว บัวของเราติดอยู่เนาะพี่มานาเนาะนี่บัวหนูน่ะวันนั้นน่ะ
โอ้ติดอยู่
โอ้นะคะ มีหลายตุ้มมีสองสามตุ้ม
ไม่เกินไม่เกินสองเดือน
เต็มเลยใช่ไหม
เต็มเลย แผ่ไวมาก
สุดยอดสุดยอด
นึกว่าไม่เกินสองเดือน หวานแหลงไปเบิดกินเบิด
เอาเรียบร้อยครับ
บัวของเราเป็นที่
เรามาเริ่มต้นใหม่ที่นี่เราก็ปล่อยปลาที่นี่ครับทุกคน
ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ดอกมันคงจะบานแล้วเนาะ
ในอนาคตเราจะเห็นปลาสวบนะพี่น้องปลาบอล
โอ้ยตัวใหญ่บัดนี้ละ ทำไมไอเดียลงน้ำล่ะลูก
คำคำแรงๆเราก็จะมาดูปลา
ของมันบอลอันเลี้ยงลูกได้สามสิบ
บุบบับบุบบับนะ เอฟ ซี
คือหัวอาหารมาให้มันเนาะ
เอาเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โหผูกทองนอนเปรย์สบายเลยนุ่น
เรียบร้อยนะ ปล่อยนกปล่อยปลา
พ่อปลูกอะไร ทำท่าที่พ่อสอนมาถุงรวมรวมกันเลยมา
จะปล่อยพี่มนาไปด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอแอด
ไง
ถุงรวม
เขาบอกปล่อยนกปล่อยปลาถ้าจะให้ดีปล่อยพี่มนาไปด้วยก็ดี
ยังยังยัง
ยังนะยังอยู่นะ
เอาเอาไว้ก่อนตอนนี้ไม่มีซุดใส่ ไว้ให้สักหน่อยก่อนค่อยปล่อย <laughs> ว่าเรามาเริ่มต้นใหม่เหมือนกับป้า เรียนรู้อะไรต่างๆแล้วก็เติบโต
วันนี้ประมาณกี่ถุง
ประมาณ สองพัน ตัวครับ สองพัน กว่าตัวมีแถมด้วยน่าจะ สองพันห้าร้อย แหละ สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย ประมาณนี้
ในราคาหนึ่งพันบาท
ครับผม นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับปล่อยปลาแล้ว